สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับอโดถอดแมสได้แล้วไม่ค่อยมีคน เพื่อนๆครับ เปิดคลิปมาตอนนี้ ผมอยู่ที่โคราชนะ นี่เข้าแต่ยังไม่ถึงตัวเมืองโคราชฮะ เพื่อนๆเดี๋ยวอธิบายก่อน ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เรากินข้าวต้มกุ้ยเรากลับจากอุดร
ลำบาก
ไปถึงกรุงเทพแล้วเราก็แวะกินข้าวต้ม
ผัดปูต้มยำ
ยู่เฮงใช่ไหมคุณ
ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูต้มยำ
แล้วเราก็
ข้าวผัดปูต้มยำ
มีข้าวผัดปูไหมคะ ข้าวผัดปูต้มยำ
<laughs> พี่โดหิวพี่โดสั่งข้าวผัดปู
ปลา
ไทยเลขไทย
แล้วเราก็กินข้าวต้มยู่เฮงที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ
ข้าวต้มยุ่งเฮง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็อยู่กรุงเทพ 2-3 วันแล้วเราก็ ออกเดินทาง จากกทม มุ่งหน้ามาขอนแก่นอีกฮะแต่นี่ยังไม่ถึงนี่อยู่โคราช เราออกจากกรุงเทพประมาณ6 โมงนะคุณนะกว่าจะรถติด ครูตั๊กเลิกงานแต่ว่ากว่าจะรถติดกว่าจะพ้นกรุงเทพก็6 โมง ตอนนี้กี่โมงแล้วคุณ
นี่3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งเรา เข้าเขตโคราชฮะแต่ว่ายังไม่ถึงตัวเมืองโคราช ตรงนี้ เรียกว่าอะไรอ่ะ อีกไกลกว่าจะถึงโคราชไหมฮะเนี่ย
ตอนนี้ก็
อีก
ตัวโคราชแล้วครับ
ตรงตัวโคราชแล้วแต่เข้าเมืองตรงเลี่ยงเมืองอีกไกลไหมกว่าจะถึงเลี่ยงเมือง
ตัวเมือง ไม่ไกลพี่ประมาณ10 นาทีจะถึง
อ๋อ10 นาทีก็ถึงเลี่ยงเมือง
ครับ
นี่ครับผมก็เลยแวะทานข้าวเย็นนะ ราชาข้าวผัดปูทะเลซีฟู้ดหัวปลาหม้อไฟข้าวต้มปลา โดนสั่งข้าวผัดไปแล้วเหรอเมื่อกี้นี้ เอาหัวปลาหม้อไฟหม้อหนึ่ง
น้ำข้นน้ำใสพี่
น้ำใส ข้าวผัดปูเป็น2นะ
พี่แกสั่งข้าวผัดต้มยำปลาครับ
คุณสั่งอะไรไปมั่งเมื่อกี้
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูสอง
ข้าวผัดปู
ไม่ใช่ค่ะข้าวผัดปูจานหนึ่งแล้วก็
แล้วผมเอาข้าวผัดปูด้วยเป็น2
แล้วก็
แล้วก็ต้มยำ
เอาข้าวเปล่านะคะแล้วก็
ผมสั่งต้มยำหัวปลาไปด้วยนะ
ผัดกุ้งหมูกรอบ
ตอนนี้หิวกันมากฮะ เราอยู่ร้านตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานู่น เทพรัตน์นครราชสีมา
ปูสองต้มยำหมูปลาใส่ ปูหมูกรอบ
แสนหก
เส้นหนึ่ง
ค่ะ
กำลังสั่งกันรัวๆฮะ ร้านนี้ ราชาข้าวผัดปูมีข้าวต้มปลาด้วยมีสุกี้มีต้มยำน้ำข้นน้ำใส นี่ครับ มา เรานักเดินทางก็จะ ข้าวต้มรอบดึกกันอยู่เรื่อยๆ คุยให้ FC ฟังก่อนคุณ เรามาเมื่องวดที่แล้วคือเรามาเป็นเจ้าภาพสวด
ได้
อภิธรรม
กดกัด
ใช่ไหม คุณตั๊กพูดดังๆหน่อย
งวดที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วมาเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมศพให้หลวงตาหรือหลวงน้าค่ะน้องแม่ของคุณตั๊กนะคะแต่งวดนี้มา
วันนี้วันศุกร์
นี่วันศุกร์ก็เลยเดินทางมา วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพค่ะของหลวงน้าหรือหลวงตาของโลก
ในวันอาทิตย์
ในวันอาทิตย์นะคะ
ใช่ครับ เพราะนั้นวันนี้วันศุกร์เราเดินทางมา
ค่ะ
ไปลาดบุรี
มาเดี๋ยว อธิบายเพื่อนๆฟังแล้วว่าเอ๊ะเห็นเอาเมื่อกี้นั่งคลิปก่อนหน้านี้ก็นั่งอยู่ร้านยู่เฮง กินข้าวต้มตอนนี้ก็มากินข้าวต้มอีกแต่ว่าอยู่โคราช <laughs> นี่ฮะ โดโดหิวข้าวใช่ไหมหิวยัง
เอา แล้ว
จะกินข้าวผัดอะไร
ผัดปู
ข้าวผัดปูต้มยำ
นะ
หัวปลานะ
นะ
ครับ นี่ฮะข้าวผัดอยู่ตรงนี้นี่ผัดสองจานเลยใช่ไหมเนี่ย
ผัดได้แค่ทีละสองจานครับคุณ ไม่เกินเลย
ดีแล้วล่ะผมหิว <laughs> เดี๋ยวผัดทีละจานช้า นี่ครับ แล้วก็ ข้างๆนี่หัวปลานี่ต้มยำหัวปลา
ต้องต้มน้ำทิ้งก่อน
อ๋ออันนี้คือลวกน้ำทิ้งน้ำก่อน ครับ ดูข้าวผัดปู นี่ใส่เนยใช่ไหมผัดใส่เนยจะได้กลิ่นเนย
ครับผม ใส่เนยครับ
ตอนนี้ก็ปรุงแล้วครับ อันนี้อะไรซอสปรุงรส
ครับผม
พริกไทย เลย หอม แล้ว อันนี้เดี๋ยวเขาทิ้งน้ำก่อนครับ หัวปลา ได้แล้วข้าวผัดปูนี่ หอมหอม ปูลงครับ อ๋อนั้นผักบุ้งไฟแดงฮะ โอ้ ดูบรรยากาศการทำครัว
ครับแล้วต้มทะเลกลับบ้านครับผม
อ๋อนั้นอันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้น นี่ต้มยำ ทิ้งน้ำที่ลวกไปแล้วนี่น้ำซุปใส่ครับ แล้วก็เอาไปปรุง นี่ เครื่องต้มยำ เน้นๆเลยครับ วันนี้พวกเรามาอย่างหิวครับเนี่ย แล้วก็ เตรียมหม้อไฟ ตอนนี้รอปลาสุกฮะ อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น ปลาวุ้นเส้นสุก อ๋ออันนี้เขาใส่วุ้นเส้นละแค่ใส่กุ้ง หัวปลาลง หิวแล้วครับเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะดีกว่าครับ มาแล้วมาดูใกล้ๆเป็นไง
ข้าวผัดปูอร่อยมาก
อร่อยมากชิมแล้วเหรอ
แล้ว
และนี่
ผัดผักบุ้งก็อร่อย
ผัดผักบุ้ง
หมูกรอบ
ข้าวผัดปู ยามค่ำคืน ครับ นี่ เดี๋ยวเอาถ้วยแบ่งมา
นี่ปลาอะไรเนี่ย
หัวปลา
ฮะ
หัวปลา
ปลาทำไมสั่งหัวปลา
ฮะ
ไม่ใช่สั่งต้มยำเขาสั่งต้มยำปลากระพงทำไมเอาหัวปลามาให้
เอา สั่งต้มยำหัวปลากระพง <laughs> กินยากใช่ไหม ไม่เป็นไร มาชิมสิ คนนี้ยัง เป็นไงรสชาติอร่อย อร่อยมาก ขอถ้วยแบ่งก็ได้คน ขอถ้วยแบ่งเพราะโดโด้กินช้อนกับช้อน ครับ บีบมะนาวว่าเดี๋ยวขอน้ำปลาพริกเขาหน่อย บีบมะนาว
ข้าวเยอะ
ข้าวเยอะเลย
แม่
ครูตั๊กกินหมดมาก
เยอะบอก น้ำจิ้มเขาให้เยอะมากเลย
นี่ครับก็ทานเลย
เลย
เดี๋ยวเอาถ้วยแบ่งมาวางร้อน
วางมาลูก
อืม
ปลาโอ้เส้น
อ่า จัด
ระวังหม้อร้อนนะคะ
มันมีน้ำปลาพริกไหมเอ่ย
พริกน้ำปลามี
น้ำปลาพริกน้ำปลา ถ้วยแบ่งมาแล้วครูตั๊ก ระวังแขนเสื้อ
มาแล้วค่ะเรื่องกับแขนยาก
ของพี่โดโด้อะน้ำนั่นแหละ ลองเปิดกุ้งอบวุ้นเส้นดู นี่น่ากินไหม กุ้งอบวุ้นเส้นเขามีน้ำจิ้ม
กุ้งซีฟู้ด
ซีฟู้ดกับน้ำจิ้ม อะไรนะ
หมูซอส
เหมือนกับซีอิ๊ว เมื่อกี้ไม่มีลูกค้าเลย ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วฮะ 3 ทุ่มกว่า เดี๋ยวเรายังจะต้องเดินทางอีก เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะจากโคราชไปขอนแก่นแล้วคืนนี้เราจะนอนที่ขอนแก่นนะเพื่อนๆ
จะมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก
อร่อยมากหรือว่าเพราะหิว ขอช้อนพริกโรยนะ มาถึงอีสานก็ พริกน้ำปลาเป็นแบบอีสาน เจอพริกน้ำปลาที่เป็นพริก แดงจินดาฮะ ก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าแถวภาคกลางกรุงเทพก็จะเป็นพริกขี้หนูสวน ชิมต้มยำ ไม่คิดว่าจะเป็นหัวปลาแบบนี้ไง นึกว่าเป็นหัวปลาหม้อไฟแบบแถวกรุงเทพที่เป็นแบบเป็นก้อนๆ นี่เขาหัวหนึ่งเขา ผ่าซีก <laughs> เราเคยกินอะไรแบบหัวปลาช่องนนทรีอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นก้อนๆนะ นี่เขาหัวเดียวผ่าซีกเลยฮะ มันก็จะไม่ค่อยมีเนื้อสิอย่างเงี้ย อยู่บนเส้นใช่ไหม ขอเอามาวางให้หายร้อนก่อนนะ คุณคนเอาข้างล่างขึ้นมาหน่อยเดี๋ยว เพราะว่า ความอร่อยมันอยู่ข้างล่างนะ
ให้เยอะแยะเลย
อืม
แต่น้ำจิ้มก็อร่อย
ใช่ไหม ให้หายร้อนก่อน วางให้หายร้อนก่อน มี FC ประท้วงแบบ ถ่ายพี่โดโด้เยอะๆหน่อย มันก่อนทานอะไรอ่ะร้านเฮียเออร์ถ่ายผมเยอะไปบอกให้ถ่ายพี่โดโด้เยอะๆหน่อย สั่งเป็นแบบน้ำใสมา สดโล่งๆดี เป็นน้ำข้นแบบเดี๋ยว อะไรอ่ะมันดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันอ้วน ก็มีข้าวต้มปลาด้วยนะ แต่แบบดูแล้วไม่น่าจะเป็นเมนหลัก คือไม่ได้เป็นถ้าเกิดผมจะกินข้าวต้มปลาอะไรเงี้ยผมจะ ไปกินร้านข้าวต้มโดยตรงนะร้านข้าวต้มปลาโดยตรงมันจะอร่อย โอ้โหวุ้นเส้นเขามีตะเกียบมาให้ ถ้าเราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเอาขึ้นรถเนาะ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้เวลาทำเมนู นอกสถานที่ นักเดินทางเนี้ยครับเก็บเล็กผสมน้อย น้ำตาลกินกาแฟเหลือก็ เอาเก็บไปเป็น น้ำตาลเอาไว้ปรุง กับข้าว
หัวปลาสองหัว
ทำไมคุณจะกินเหรอ
กินแล้วเสีย
จะแทะเหรอ
ก็จะแทะ สั่งมาแล้วก็ต้องกิน สั่งมาแล้วก็ต้องกิน
ไม่มันต้องเอาใส่จานค่อยเอาใส่จานแบนๆจะกินหัวปลา ใช่ อันนี้ชิคโชชิคโช ปู ยังไม่ได้ชิมผักบุ้งเลย เนี่ยต้องเอาออกมาอย่างนี้จะได้ เขี่ยเอาเนื้อได้
จะได้เย็น
จะได้เย็นด้วย เดี๋ยวโดหิวจัดเลย <laughs> ข้าวก็หมด วุ้นเส้นก็จะหมดแล้ว รสชาติก็โอเค แล้วกินผัดผักบุ้งเลยไม่กินเลย หมูกรอบหายหมดเลย ก็ได้มาชิ้นหนึ่ง โอเคถูกปาก ไม่มีใครกินกุ้งเลยอ่ะ พี่โดโด้เอา เส้นไปแล้ว จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เดี๋ยวให้ครูตั๊กกินกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดให้พร้อมกิน แทะปลา อย่างที่บอกไงนึกว่าหัวปลาแบบ ที่เรา ใช่ไหมหัวปลาเก๋าอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแบบนี้ก็โอเค ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้เราสั่งเป็นเนื้อ
เขาเลยงง
เออ ไม่เป็นไร ก็อร่อยก็อร่อยครับ นี่ครับไหนๆก็ไหนๆ ก็เอาหัวปลามาแทะเลย แบบนั้น แทะแทะดูดดูด
นะ
ตรงนี้เขาไม่กินใช่ไหมคุณเนี่ย กินไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ เหงือกมันอ่ะ ผมจะเอาทิ้งก้าง ทิ้งไป ก็เปื่อยยุ่ยดีฮะ ใส่กับ การไฟฟ้าครับ โอ้ย ซดน้ำ เนื้อติดครีบมัน โอเค ได้บรรยากาศหายง่วง ได้ทำนู่นทำนี่หายง่วง เพราะหิวหรือเปล่านี่ <laughs> เกลี้ยง หมดไปด้วยความรวดเร็วฮะ เพราะหิวเนาะ ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ 540 บาทครับเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ ก็ นี่ครับราชาข้าวผัดปูทะเลซีฟู้ด ผ่านมาเขาบอกว่าขับอีก10 นาทีจะถึงเลี่ยงเมืองอ่ะ เนาะก็แวะได้ฮะทางซ้ายมือก็เป็นหมุดหมายของนักเดินทางยามค่ำคืนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราน่าจะขับอีกสักชั่วโมงกว่าๆเนาะ ก็เข้าที่พักเดี๋ยวเราพักที่ไหน บรรยากาศเป็นยังไงก็ แม่ติ๋วแนะนำอีกนะที่นี่เพราะแม่ติ๋วเข้ามาขอนแก่นบ่อย เดี๋ยวถ้าไปถึงแล้ว พอจะมี บรรยากาศดีๆอะไรก็จะเก็บภาพให้เพื่อนๆดูนะฮะ ไปขึ้นรถไปโดครับถ้าชอบ
ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวให้ด้วยมาด้วยนะครับไปครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ